ออกแล้วนะออกแล้วนะเยอะนะ
กล้านะเพื่อนกล้านะอย่าไปกลัวไม่มีอะไรเลยพวกนี้เนี่ย
ตรงโรงพยาบาลอย่าตายฟรีนะตรงโรงพยาบาลอย่าตายฟรีนะ
ไม่กูตายก่อนกูตาย
รีบมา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 
รออีกรอบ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 
อย่าตายอย่าตายอย่าตายไม่รอไม่รอ
มาเพื่อนมา
ไม่รอได้ไงอ่ะมาเชมันแรงเพื่อน
เฮ้ยกลุ่มใหญ่มันมากลุ่มใหญ่มันมาเพื่อนกลุ่มใหญ่
เออกลุ่มใหญ่มันมา เฮ้ยกลุ่มใหญ่มาสวยเที่ยวชุบเนาะ
กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่ ตรงหน้าโรงพยาบาลออกตรงหน้าโรงพยาบาล
เร็วลงไม้ลงเลย
วางไม่ติด
ให้มันขึ้นรถย้ายมันขึ้นรถย้ายมันขึ้นรถ
ยิงมันดิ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 กูทำให้กูทำให้
นั่น
ตายแล้วตายแล้วพี่บ๊อบ
เรือสลับ
เฮ้ยหน้ากากหลังโรงพยาบาล
ตายหนึ่งนะตายหนึ่งนะเพื่อนตายหนึ่งนะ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 
แตก
จับบนรถตัวหน้าโรงพยาบาลจับบนรถตัวหน้าโรงพยาบาล
ตกประมูลตกประมูลตก
ไอ้บูสั่งไอ้บูสั่ง
สวยสวยไอ้เทียว
สั่งกูไม่ไอ้บูสั่งกูอ่ะมัน
เฮ้ยทำศพหน่อยไอ้เทวสั่งทำศพหน่อย
เฮ้ยมึงฟังกูมึงฟังกูได้ศพเฮ้ยหยิบศพคนนึงหยิบศพคนนึงหยิบศพคนนึงจุดเบิกรถ หยิบศพคนนึง หยิบศพคนนึงมันโดนแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้ว
ถือศพ
ถือศพเลยถือศพถือศพอย่างเดียว
เดี๋ยวเพิ่งมาเดี๋ยวกลับไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หนีพี่
ลงมาจากเขาลงมาจาก
เฮ้ยอย่ากระเติกอย่ากระเติกร้อนใจเย็น
EMP ปัก EMP ปัก EMP
กูลังกลับไปกูลังกลับไป
ถือศพถือปืน
ไประวังโดนเบอร์นาโนนะระวังโดนเบอร์นาโนฟรีนะ
มันฟรีอยู่เลย
ไอ้เจ้าอยู่ว่าเจ้าเจ้า
ผมฆ่ามันตายหมดแล้วข้างล่าง
มึงมาวางยีพีตรงกลางได้ไหมทำเนียนมาแบบไอ้นี่หน่อย เอาเนียนเอาเนียน
เฮ้ยหยิบศพมาหน่อยดิหยิบศพมาหน่อยดิหยิบศพมาหยิบศพมา
ตกริมเละตกริมเละเฮ้ยไอ้กูลงหน่อยลงหน่อยไม้ไอ้พวก
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วมันยัดมันยัดมันยัด มันชุบนะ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 
ใจเย็นๆอย่ากระเติกอย่ากระเติก
บางโกบางโกบางโกเซนไม้เซนมี่ลง
มันชุบหลังไฟมันชุบหลังไฟ
เซนไม้เซนมี่ลงเลยลงเลยเดี๋ยวมันลงเพิ่มเซนไม้เซนมี่ลงเลยลงก่อนเลย
เฮ้ยมึงอย่าเอาศพไปให้มันดิ
ฟังกูฟังกูเออฟังกู
ปืนขวาปืนขวา
สี่แยก
เฮ้ยมันจุ่มมันจุ่มมันจุ่มนะมันจุ่มนะ
สามแยกปั๊ม
บ้านสี่แยกบ้านสี่แยกบ้านสี่แยก
สี่แยกปั๊ม
ประมูลตกโรงพยาบาลประมูลตกโรงพยาบาล
ข้าได้ถือศพข้าได้ถือศพ
ประมูลตกหลังโรงพยาบาลเพื่อน
หน้าโรงพยาบาลเลยสี่แยกหน้าโรงพยาบาลเลยมา
ไม่มันจอด
โดนบัมแล้วมันตก
มึงชนแม่งเข้ายีพีหน่อยมึงชนเข้ายีพีหน่อยพวกมันเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนยิงในไฟไม่ได้เฮ้ยช่วยยิงในไฟหน่อยอย่ายิงแต่ปืน
ยิงในไฟปืนขวายิงในไฟฟรีเลย
ไม่ต้องเอารถยิงในไฟยิงในไฟไม่ต้องยิงแต่ปืนไม่ต้องยิงปืนเลย
เฮ้ยเอา
นี่แย่โง่ควยกระจอก พี่ชาย เอาตัวไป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 
เอ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เอามา
ถือศพ
มีไอ้ปั่นอนอยเนี่ย
ซ่อมรถซ่อมรถแป๊บ
ไหวแล้วไหวแล้วมึงฆ่าได้ดิศพ
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
หยิบไว้อย่างเดียวหยิบไว้อย่างเดียวหยิบไว้หยิบไว้อย่างเดียวหยิบไว้อย่างเดียวปกติปกติรอยยีบี
คนในวอลเราเยอะจัดเลยเอามาเลยเอามาเลยคนในวอลเราเยอะจัดคนในวอลเราเยอะจัด
ใครได้ศพถือมาสี่แยกใครได้ศพถือมาสี่แยก
ถือ
ศพสี่แยกได้ศพสี่แยก
ใครได้ศพถือออกไปใครได้ศพถือออกไปใครได้ศพถือศพออกไป
ชุบเลยบัฟชุบเลย
บัฟชุบบัฟชุบโคไปบัฟโคบัฟหน่อย
กูยิงอยู่กูยิง
ไอ้ประมูลมันออกไปสองคันยิงในไฟได้ยิงในไฟได้กัด
เธอบอกเพื่อนดีว่าให้เอาศพออกหน่อย
เ
เล่นกับเพื่อนหน่อยเล่นตรงกลางกับเพื่อนหน่อยโอเคเล่นกับเพื่อนหน่อยเล่นกับเพื่อนหน่อยหรออะไรเล่นที่อะไรล่ะเล่นกับเพื่อนหน่อยอะไรเล่นที่อะไรไหวไหว
กลัวกระจอก
ไหมออกไหมออกไหมออก
ยิงเรียงไฟหน่อย
กระจอกไอ้จัดกระจอก
ไฟหน่อยยิงไฟหน่อย
เยอะกว่าเพื่อนทุกคนบอก
ไม้ออกไป
กระจอกไอ้เหี้ยมึงคุยอะไรไอ้เหี้ย
ไม่
มึงก็เล่นข้างในไปเดี๋ยวนะน้องจะหมดไรโง่ปืนกูวนอยู่ครับไอ้ควาย
กระจอกไอ้คุย
สวยน้อง
เปลี่ยนปืนหน่อยเปลี่ยนปืนหน่อยเปลี่ยนปืนหน่อย
ชงชงชงกับไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
เจียวไม่น่ามาจุ่มเลยอ่ะน่าเป็นหนึ่งลงมาตายทีละคนนี่เราลงน้อยอะ
เฮ้ย MK มึงถือศพเปลี่ยนปืนดิถือศพเปลี่ยนปืนกันดิ
บอกหน่อย
ลงกันน้อยจัดเลยว่ะเล่นกลางถนนนี่หว่าไอ้เหี้ย
ชุบแล้วชุบแล้ว
จุบเอาอ่ะ
เกินหมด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 
เพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกตื่นแล้วชุบเพื่อนตื่นแล้วชุบเพื่อน
แล้วชุบเพื่อน
พูดต่อดีพูดเพื่อนพูดหน่อยในไฟตื่นแล้วชุบเพื่อน
มีตี18คน
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนไหว
ใจเย็นใจเย็นเกินหมดแล้วนะข้างในอ่ะมันโยกศพกลางสี่แยก
ใครเกิดระดับเป็นสี่แยกใครเกิดระดับสี่แยกไปคืนจากตัวลงมาไปคืนจากตัวลงมาเกิดระดับเป็นสี่แยก
มันเปลี่ยนปืนเยอะมากมันเปลี่ยนสี่แยกสี่แยกมันเปลี่ยนปืนเยอะมาก
ไอ้ไปสาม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 
เลยใส่นาโนลงปืนเลยใส่นาโนลงปืน
ไปสามทำค่อยๆคืนจากลงมาค่อยๆคืนจากลงมาเกี่ยวตัวลงมาเรื่อยๆซ้ายมือซ้ายมือมันจะซ้ำกูลาจอดรถเลยโซนหลังโรงพยาบาลเนี่ยต้องลาจอดรถเลยมันเอามาเชซ้ำกู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เพื่อนอีกเอาเพื่อนขึ้นอีกไฟฟ้า
จับปืนกันหน่อยจับปืนกันหน่อยจับปืนกันหน่อยจับไปไม้ดิ
เฮ้ยตื่นแล้วชุบเพื่อนหน่อยตื่นแล้วชุบเพื่อนหน่อยเอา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 เพื่อนหน่อย
บ๊อบปืนหน่อยบ๊อบ
ตรงป้ายป่ะเพื่อนไปต่อไอ้มาสามคนหนึ่งมาสามคนหนึ่งไอ้บ้านหันหลังมามาสามนี่
ไม่ได้พี่เลโก้เห็นเพื่อนปะ
คืนค่อยคืนค่อยคืนค่อยคืน
เอาเพื่อนหน่อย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 เพื่อนหน่อย
ตายตายตัวแบบตายลงมาเลยตายตัวแบบตายลงมาไม่ต้องถือศพ ตัวแบบตายตัวแบบ
ขอยิงเรื่อยๆได้ป่ะขอยิงแบบเรื่อยๆได้ป่ะ
ยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆยิงไฟเรื่อยๆยิงไฟเรื่อยๆยิงไฟเรื่อย
พี่เกลกดมาหน่อย
หาเพื่อนดิหาเพื่อนดิหาเพื่อนดิหาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนดีๆหาเพื่อนดี
ๆเรื่อยๆเรื่อย
กัดให้หน่อยพี่กัดให้หน่อยกัดให้หน่อย
เฮ้ยปืนเราอยู่บนรถเปล่าปืนเราอยู่บนรถเปล่าเพื่อน
กัดไฟไป
เฮ้ยปืนเราอยู่บนรถเปล่าปืนเราอ่ะปืนเราอ่ะขึ้นรถหน่อย มึงกาดกลางไฟหน่อยกาดกลางไฟหน่อยเพื่อนหายอีกแล้ว
เพื่อนก่อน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 
ได้บอกเพื่อนชุบบอกเพื่อนชุบไฟกลางอย่างเงียบไฟกลางอย่างเงียบไฟกลางอย่างเงียบ
ดึงศพดิ
เพื่อนอยู่ตรงป้ายเพื่อนอยู่ตรงป้ายไปชุบตรงป้ายหน่อยไปลีตรงป้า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 ย
ตีเป็นปืนก่อนตีตีลุก
สวยสวยสวย
ปืนหน่อยตีตีปืนปืนปืนก่อน
กูเอาศพไปบูเอาศพไปบูก่อนสวย
เล่นไม่เล่นไปเล่นจอดรถได้ไหมไฟกลางไปเล่นจอดรถนะไฟกลางไปจอดรถ
หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยมันดึงศพไปด้านหลัง
ฟังกู
อุ้ย
ทำเหี้ยอะไรสัตว์สองรอบแล้วมึงไอ้ควาย
หาดิหาเพื่อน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 เยอะๆหาเพื่อนเยอะๆรีบ
หลอมึงไหวไหมมึงไหวไหวไหวโอเค
ขึ้นขึ้นขึ้นดีได้ดีได้ดีได้ มันกระจายมันกระจายอยู่
สวยสวยสวยมาทางปั๊มเพื่อนถือศพมาทางปั๊มเพื่อน
ไปมันใส่นาโนปืนระวังไอ้ควาย
รีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อน
หมดแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ไปวางข้างหลังกู
อย่าแยกไฟดิตอนนี้เรา
กลับมาสี่แยกกลับมา
สี่แยกกลับมาสี่แยกในข้างในมึงจะเล่นน้ำเหี้ยอะไรไปสี่แยกพี่ไอ้บ๊อบกลับไปสี่แยก
ไม่กูรีอยู่กูรีอยู่กูรีอยู่
กลับไปสี่แยกบ๊อบ
คน24คน24ใจเย็น
กลับไปสี่แยกกลับไปสี่แยกไอ้เหี้ยทีมกลับไปสี่แยก
กลับมาสี่แยกกลับมาสี่แยก
ไปสี่แยกไอ้ทีม
ต้องเป็นปืน
ไอ้เหี้ย
ต้องเป็นปืนต้องเป็นปืน
ยังมานะปั๊ม
ใน
โรงพยาบาล
ตรงใน
เฮ้ยสี่แยกมันจะเปลี่ยนอาวุธเล่นเยอะทำเหี้ยอะไรตัดเล่นปืนกันหน่อย
ไปถือศพมาถอยมาทางปั๊มถือศพมาถอยมาถอยมาถอยมาทางปั๊มถือศพ
ถือศพแล้วถอยเรื่อยๆถือศพแล้วถอยเรื่อย
ไปมาตายมาตายถือศพมาถอยมาถอยมาออกมา
ๆถอยเรื่อยๆถือศพแล้ววิ่งถอยเรื่อยๆมันวิ่งมาหาเราไปเอาเพื่อนวิ่งมาหาเราเอ้ยตายอยู่ในพุ่มไอ้นี่ยอมชุบดิ
รับรับรับ
เราเดี๋ยวเชื่อถอยถอยถอยเรื่อย
มัวแล้วมันมัวแล้วมัวแล้ว
ถอยมาฟังกูถอยมา
ๆถอยเรื่อย
เอาดิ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 สามเลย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 
โอเคจะไปเยอะไหวแล้ว
เอาเข้ามา
ถอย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 
ถอยถอยยาวเลยถอยยาวเลย
ถอยยาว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 
ได้ยังไม่ยาว
ไปตามเงียบเงียบเงียบ เงียบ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 ฟัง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 
แบงค์แบงค์อย่าพูดเลยวอแบงค์แบงค์ใจเย็นใจเย็น
แล้ว
เล็กตกเล็กตกซ้ำซ้ำ
แบงค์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 สติหน่อยแบงค์
เดี๋ยวเทียวก่อนฟังไอ้เทียวก่อน
ใจเย็นใจเย็นเบรกแต่ละตัวแล้วซ้ำเบรกแต่ละตัว
เด็กเล่นไม้เล่นปืนกันทุกคนเลยมันไม่มีอะไรแล้ว
ถอยออกมาใครมีศพถอยออกมา
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยยิงเยอะๆยิงเยอะๆเพื่อนยิงเยอะๆยิงเยอะๆฟังกูยิงเยอะๆมันชุบอสองรอบแล้วมันชุบอสองรอบแล้วมึงยิงเยอะๆ
ฟังกูยิงศพ
ตาย
มาไอ้เบสเบสเบส
อย่านัวพอแล้วพอแล้วพอมึงตายไม่ได้มึงเล่นไม้ลำไม้ตรงกลางพอที่เหลือเล่นไม้เล่นที่เหลือเล่นปืนเป็นอย่างเงี้ย
อะไรนะเพื่อน
จะตีเลย
ถือปืนถือปืนถือปืนถือศพเปลี่ยนปืนอย่าดันไปเล่นลึกมึงฟังกูเล่นแค่ตรงอูรูดยิงปืนยิงปืนยิงเยอะ
ไม่รับไม่รับตรงกลางไม่รับ
ๆยิงเยอะๆยิงเยอะๆถือศพไปน้องถือศพไป
ไม่รับตรงกลางไอ้เหี้ย
ยิงเยอะๆเอาหมูเอาหมูเดี๋ยวกูเอาเองกูเอาเองกูเอาเอง
ปืนจับปืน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 
อย่านัวอย่านัวอย่านัวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยยิงมาดิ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 
ใจเย็นเย็นแดก
มึงฟังกูมึงฟังกูมันชุบอสองรอบแล้วถือศพอย่างเดียวถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืน
ประมูลมันออกแล้วประมูลมันออกแล้วประมูลมันออกแล้ว
มาจุบมาจุบ
มาปกติกับกู
ชั่วโมงรอบที่สามแล้วเว้ยชั่วโมงรอบสาม
เฮ้ยมันชุบอสามรอบไอ้สัตว์
ไอ้หมูถอยหมูถอย
เฮ้ยยิงให้หน่อยลานจอดรถยิงให้หน่อยลานจอดรถ
ไอ้ถอยออกใครเอาศพไปซ้ำไอ้เจ้าไอ้ควาย
เฮ้ยลานจอดรถยิงให้หน่อยตายเลยตายเลยตายเลย
ไม่เพื่อนใครมีศพวิ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เล่นดึงเน็ตแน่เลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่เล่นดึงเน็ตเว้ยไอ้เหี้ยนี่เล่นดึงเน็ตชัวร์ไอ้สัตว์
ผมถือปืนให้พี่
ใครมีศพวิ่ง
ไอ้ควายจริงควายอะไร
เอาศพออกมา
หรือเน็ตมันกากวะ
ศพออกมาดิ
ควยเลยโง่ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวเชี่ยไม่ไหวควายไม่ไหวเหี้ย
เหมือนมันใช่เลยว่ะ
ควายมึงแพ้กูแล้วขยะมึงแพ้กูแล้วไอ้ควาย
หลบกูดิหลบกูดิหลบกูดิสัตว์หลบกูดิสัตว์ควายเลยเด็กม่วนตื่นไอ้เหี้ยกากไอ้ควายไอ้โทษน้อง
ยังไม่หย่านมเลยเด็กเหี้ย
ขับพี่ควายเลยไอ้สัตว์
บางกูใครเป็นปืนหน่อย
ขับพี่ควายเลยมึงไอ้เด็กเหมือนไอ้เหี้ย
มันต้องมันจะมาจบเหตุเนี่ย
ไอ้เหี้ยควายเลยอ่ะควายเลยมึงไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ควายเลยมึงหลบดิหลบดิควายเลยมึงไอ้เด็กเลื้อนไอ้สัตว์
สุสานสุสานสุสาน
ควายเลยมึง
ควยเลยมึงควยเลยมึง
เล่นไป
ตีเพื่อนเลย
อย่างโง่เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยงอก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอฟังใจเย็น
ให้กูพูด
ใจเย็น
ฟังกูเอ็นเอ็กรอจุ่มอยู่มึงเห็นไหมเนี่ยบนเขาดีจีอ่ะมันรอจุ่ม
ถือศพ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 
หมดแล้วหมดแล้ว
ถือศพถือศพเฮ้ยศพเหลือเต็มเลยศพเหลือเต็มเลย ศพเหลือศพเหลือศพเหลือสองศพตรงกลาง
ตรงหลังปั๊มเนี่ยมันมีเพื่อนเรากี่คนเนี่ยเดี๋ยวลงซ้ำให้
เฮ้ยมึงหาเพื่อนหน่อยดิหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
มีใครอยู่ป่ะ
หลังบ้านตำรวจหลังบ้าน
ศพเหลือตรงกลางสองศพนะฟังกู
ตัวถุงมึงมั้ย
เอ็นเอ็กมันขับมาปวดเนี้ยเนี่ย
วิ่งหน่อยเพื่อนตรงกลางอ่ะตัวสวยตัวนั้น
ไอ้มึงไล่เอ็นเอ็กนี่สัตว์
ไอ้เล็กดำอ่ะไปดิ
ปืนมาช่วยตรงถนนตรง
เฮ้ยมึงฟังกูฟังกูเพื่อนเหลือ
ปืนมาช่วยหน่อยปืนมา
เหลือศพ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 สามมันใช้สามรอบไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมันโดนสภาปรับ
เพื่อนทุกช็อต
มันใช้3รอบเลยใช้ไม่ได้
ขึ้นมาบนถนนนี้ไอ้เหี้ยตรงสุสานเรียกนานแล้วควาย
เฮ้ยรถกูจังหวะเนี้ย
ไอ้เหี้ยที่ยอมรับนะว่ามึงเก่งกว่ากูแต่เหี้ยอะไรนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงคุมแก๊งหน่อยไอ้เหี้ยแก๊งกูไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้ควายมึงเก่งอะไร
เมื่อไหร่กูจะเสียวเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงฟังเฮ้ยแป๊บนึงน้องไอ้เหี้ยมีเพื่อนเราตายแถวโรงพยาบาลปะหาศพหน่อย
เร็วต่อรอจะมาแล้ว
ฮัลโหลมีตรงกำแพงคนนึงมาอุ้มหน่อยข้างโรงพยาบาลเนี่ย ตรงข้ามโรงพยาบาลเนี่ย
รีบมาเอาศพใหม่รีบมาเอาศพใหม่ตัวอะไรข้างนอกอ่ะศพเหลือศพเหลือ
ทุกคนดิ
ไม่มึงฟังกูก่อนดิไอ้เหี้ยอย่าเติร์ก มึงกลับมาเอาศพก่อนที่โรงพยาบาลน่ะเหลือศพนึงสองศพเออศพนึงศพนึงมาดิ ใครไปไล่ข้างนอกอ่ะไม่ใช่เมนปืนอ่ะ
ไม่เจอ
เจ้าไอ้เราแวว
ข้างกำแพงอีกศพนึง
กูมาแล้วกูมาแล้ว
มีหอไอ้เหี้ยดึง
ไอ้นี่
แค่นี้รถผม
ก่อนชื่อว่าไปกี่รอบ
มาเอาได้ป่ะ
กูใช้รอบเดียว
เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนเทล่าใครอ่ะ
สองศพนะเว้ยสองศพนะเว้ยโรงพยาบาลอ่ะมึงมาเอาก่อนดิ
มาแล้วนะ
เฮ้ยฮัลโหลเหลือ
กลางถนนเลยกลางถนนเลย
ได้ไหม
ไอ้บ๊อบเอาศพหนึ่งดิบ๊อบ
โอ้ยเหี้ยปวด
มีศพยัง
บ๊อบเอาแล้วถังกูไปศพบ๊อบ
กูต้องไปเผารถก่อนต้องไปเผารถก่อน
กูก็ต้องไปเผารถกัน
ให้สูงฝีปากให้สุดเยอะๆฝีมืออ่ะ
ปืนมาเอาหน่อย
ขนาดนี้ไหวเว้ย
ไม่เราไม่ต้องกระเตยเพื่อนเรามีอันนี้อีกมีอะไรวะไอ้เนี่ยที่
มีเด็กเอาอยู่แต่ตอนเนี้ยมึงรีบเซ็นรถก่อนเร็ว
ใครมีรถมึงเซ็นรถแล้วก็มึงขับมาเลยขับขึ้นมาแล้ว
ๆเฮ้ยตำรวจน้อยตำรวจน้อยเฮียตำรวจน้อย
ตำรวจน้อยด้วยน่าจบเกมแล้วว่ะวันนี้
เอาอะไรไหม
ตำรวจน้อยด้วย
อะไรไหมอะไรไหมเอาอะไรวะ
เฮ้ยมึงรีบ
เพื่อนยังไม่เซ็นรถกันเลย
มึงรีบเซ็ตดิรีบเซ็ตดิเร็ว
แป๊บ จากศพไม่ได้นะ
ๆไม่ขึ้นโคเคนจบเลย
ไม่ได้กับขึ้นโคเคนไง
เฮ้ย
รถมันหลุดรถมันหลุดใครมาไหม
ตรงกำแพง
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใครไม่มีศพขึ้นสามารถกูมาไปพาได้สี่คนกลางไฟ
ไม่เอาเรื่องของ
เฮ้ยผมว่า ผมต้องนั่งกับหนึ่งคนอ่ะมี
ไอ้เหนียวพักเวยพาวดิอยู่ไหนวะ
เนี่ยกลางไฟเพื่อนสามารถ
ห่อไปก่อนได้ป่ะเพื่อน
เรากลับโรงพยาบาลไปคนนึงใครไม่รู้
ไม่ใช่ใครวะกับ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งกระเติกได้บ้ามันมีเบรกเอาใจเย็น
มึงรีบมาก่อนตำรวจมา
พร้อมกันดิเล่นพร้อมๆกันดิ
รีบมารีบมารีบมาเพื่อนเร็วๆ เซ็นรถเสร็จยังเซ็น รถเสร็จยัง กูจะสั่งหอนะ
เหลือแต่พวก
เฮ้ยมีศพนึงนะพี่
กลับไปกำลังกลับไป
ถุงห่อไม่มีนี่ถุงห่ออยู่ในรถ รีบมารีบมาดิมาถือศพแทนกูคนนึงกูต้องไปพารถโต มีใครอยู่ข้างนอกอีกปะวะ ตอนเนี้ย มึงกลับเข้ามาก่อนดิกลับมาให้หมดเลย มีใครไล่ข้างนอกอยู่ปะกลับมาให้หมด
แล้วผมมา ผมต้องนั่งกันหนึ่งคนนะ
ตัวข้างนอกมันตาย
หนึ่งอะ อุ้มอะ
ตายหมดยังวะ
ไอตัวสองตัวนั้นมันตาย
เอมม่าโดเนตมา50 บาท
ไม่น่ามีมังบ๊อบน่าเหลือแต่พวกไปเผา
กูกลับมาแล้วกัน
สวยมาก
ขอถุงห่อหน่อยดิขอถุงห่อหน่อยดิมีปะ
มีห่อเดียวพี่บ๊อบผม
ใครมีถุงห่อบ้างเอามาให้กูหน่อย397เร็วๆไอหมูมีปะ
ภูริวัฒน์โดเนตมา50
เออมึงไม่มึงห่อเลยมึงถือไว้มึงถือไว้
ผมมีศพอยู่แล้ว
โอเคมา
เดี๋ยวพอเราสั่งอุ้มอ่ะมึงเงียบก่อนนะจะบอกอะไร
พี่ละนาโน
นาโนหมดเหมือนกันไม่เป็นไร
ใช้ได้แค่2 รอบต่อวันเดี๋ยวรอทีเดียวรอทีเดียว
นาโนเล่นเซฟนะอย่าแหลกนะตอน
ไอโจตรงไหนแล้ว
มี
กูตกปลาแล้วตอนนี้
มีใคร อุ้มสองได้มาเดี๋ยว ผมไปนั่งด้วย
อ๋อ
มากับพี่ก็ได้ฟ้าสุดท้ายมันอยู่ยอดอยู่ดี
ไม่มากูมา
ก็คือสแต็กได้เหรอแบบเมื่อวานไม่ได้ใช้วันนี้ใช้ได้
กำลังไปกำลังไปจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เดี๋ยวเอาไว้นะ
เฮ้ยมีประมูลมันอยู่บนเขาไอ้โรงพยาบาลนะ
ไม่มึงกูถึงบอกไงว่ามึงต้องมาพร้อมกัน
นี่
เฮ้ยมึงจะห่อได้ยังวะไอ้เหี้ย
ไม่นานนะวะ
เสร็จยังอ่ะคนที่พารถอ่ะมึงเสร็จยัง
ไม่มึงฟังกูเลยห่อเลยห่อเลย
เสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว
มันมาเข้ามา
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ลงมามาลงมามาลงมาชุบมาลงมาชุบ
เฮ้ย
ไม่มันโดดลงมาตัวนึงไง
ไม่ฟังก่อนแป๊บนึง ตรงนั้นมึงเคลียร์ภาคพื้นดิแล้วก็ห่อแล้วขึ้นรถกันหมดยังมึงพูดหน่อย
ชุบมันปัก EMP อีกนะหมดเลยมันลงมาหมด
มันปัก EMP มันปัก EMP มันปัก EMP เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิมาช่วยหน่อย
ช่วยเพื่อนยิงกดซี
วิ่งออกมาใครมีศพวิ่งออกมา
ไม่ใครมีศพมึงอย่าหนีเพื่อนมึงเล่น
สวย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 ไปปกติมันตายปกติมันตาย
เรามีเบรกเอา
ไปตามก่อนไปตามก่อนไปตามก่อน
ใครมีศพมึงเล่นก่อนเลยมึงยิงได้เรามีเบรกเอาเพื่อนไม่ต้องกลัวถ้าตลอมา
เอาไปตายตายเฮ้ยตายหมด
ไปตามมันเลยควายลงมาทำไมวะ
สวยสวยฟ้าสวยน้องเฮ้ยมาห่อได้อีกสองมาห่อได้อีกสองกลางเบรกเอาดิกลางเบรกเอากลางเบรกเอาซ่อมรถ
กลางหลบพี่บ๊อบหลบ
ให้กลางให้กลางให้
เฮ้ยยังไม่ต้องกลางก็ได้นะวายังไม่ต้องกลางก็ได้
เฮ้ยใจเย็นถ้าไอ้เพื่อนถ้าตรงนั้นไม่ต้องกลางเบรกเอามึงขับ
ไม่ต้องกลางไม่
ขึ้นมา
แป๊บนึงรับกูขึ้นรถด้วยมีอีกสองศพ มีอีกสองศพไปละมีอีกสองศพไปห่อไปห่อไปห่อศพปกติศพปกติ ศพปกติตัวซ้าย เฮ้ยมึงยิงมารถมันดิมันจะชนเข้า EMP
เฮ้ยใครมีเบรกเอา
ไอ้ว้า
ไอ้วากลางเลยวากลางเลยว ฟ้ามากลางด่วนสวยสวยสวย
เข้ามาในวงเท่านั้นแหละ
เอาวงมาชนเข้ามาดิ
ยิงออกไปอย่ายิงออกไปอย่ายิงออกไป
อย่ายิงออกไปนะอย่ายิงออกไป
อย่ายิงออกไปนะ
เหลือศพนึงนะยังไม่ได้ห่อ
เพื่อนเบรกแป๊บนึงเบรกเอาไม่กี่นาที
รีบซ่อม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 
โอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีญาติมันมีญาติมันมึงเห็นไหมเนี่ยทางปั๊มน้ำมันเนี่ยคันนึง
เก้ามาเก้าส่งมากู
ตกแล้วตกแล้วตกแล้วปล่อยศพลงไปซ้ำคนนึงไอ้แบ็คไอ้แบ็คปล่อยศพลงไปซ้ำดิ
กูซ้ำให้แบ็ค
เฮ้ยไอ้แบ็คแบ็คแบ็คขึ้นรถเลย
ไปเหลืออีกศพนึง
มันยังยิงอยู่นะมันยังยิงอยู่นะ
ใครมือว่างปะ
สวยสวยหยิบเข้ามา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 แล้วอย่าด่าหยิบเข้ามา
กูไม่ได้ด่ากูไม่ได้ด่าไอ้เหี้ยยังเป่าไอ้คุย
ห่อหน่อยห่อหน่อยห่อหน่อย
ไปขึ้นรถขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนเพื่อน
ไอ้คุย
ใครนั่งสอง
ขึ้นรถก่อน
เพื่อนตายคนนึงเนี่ยชุบได้ปะ
ไอ้ร้านมีอีกศพหนึ่งมีอีกศพหนึ่งนะ
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย
อยู่นะมันยังวนอยู่นะ
มีใครมือว่างอีกปะมีใครมือว่างอีกปะมาเอาศพอีกดิ
ผมกำลังกลับไป
ไอ้เทวด่วนเลยด่วนเลยห่อให้เทวหน่อยลงห่อให้เทวคนนึง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่
เดี๋ยวออกพร้อมกันเลยเร็ว
เฮ้ยเพื่อนมึงฟังกูนะออกพร้อมกันคือฝั่งเมืองบนนะ
ๆไม่มันดักเว้ยตอนเนี้ยมันดักมึงต้องแบบโถมยิงอ่ะ
ไม่เราลง
ช่วยกันนะ
นี่เลย
ช่วยกันอ่ะช่วยกันยิงอ่ะ
ช่วยกันนะ
ศพอยู่ไหน
รีกระสุนมึงรีกระสุนทุกคนแล้วใส่
ศพอยู่ท้ายวงไอ้เทวศพอยู่ท้ายวงท้ายวง
ใครไม่มีนาโนมึงเล่น safe นะมึงน่าจะรู้ตัวเองนะ
เฮ้ยใครมีไอติมหยิบให้หน่อยดิ
ผมมีคุณนะ
เร็ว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 
เฮ้ยกูขึ้นรถก่อนก็ได้
ใครยิงไอ้เทวะมึงดูดิ
มันยิง
ญาติมันญาติญาติ
หน้าปั๊มหน้าปั๊มหน้าปั๊ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องตบแล้วเพื่อน
ใช่เดี๋ยวมันขึ้นรถไม่ได้
ขึ้นได้แล้ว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 
ในเอียพี่เช็คหน่อยดิว่ามันหลุด
อ่ะ
เอายังพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
คุณเคยชนเนี่ย
มัน
พร้อมยังเฮ้ยต้องรีบออกแล้วเพื่อน ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยทุกคนเลยเฮ้ย
ช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิง
รถประมูลโฟกัสรถตลอมึงอย่าขับริมน้ำดิโง่
เรื่องโดเนทมา 20 บาท ใจเย็นครับ